วันนี้นะคะหนิงจะพาเพื่อนๆค่ะ ไปดูวิธีการเลือก location ร้านต่อขนตาในแบบฉบับของหนิงหนิง Lash Boss ค่ะ ซึ่งใครนะคะมีคำถามว่าหนิงหา location เปิดร้านต่อขนตายังไง ติดตามชมคลิปนี้ได้เลยค่ะ และนี่นะคะคือตึกที่หนิงสนใจนะคะที่จะมาดูนะ เป็นสาขาหนึ่งของ Everlash ค่ะ เวลาหนิงมาดูนะคะ หนิงจะมาดูก่อนว่า1นะคะ location เนี่ยอยู่ที่ไหน เป็น location ที่ตรงกับกลุ่มเป้าหมายลูกค้าของเราหรือเปล่า อย่างบางท่านเนี่ยถ้าเป็นกลุ่ม Family ครอบครัวใช่ไหมคะ ก็อาจจะอยู่ในหมู่บ้านนะคะ ใกล้ๆโซนหมู่บ้าน แต่อย่างหนิงเนี่ยกลุ่มลูกค้าค่ะ เป็นสาวออฟฟิศนะคะ ผู้หญิงที่เป็น working woman ยังต้องทำงาน เพราะฉะนั้นเนี่ยหนิงก็ต้องหา location นะคะที่อยู่ใกล้นะคะ ที่เป็น กลุ่มทำงานนะคะ แบบเป็นbusiness road แบบเส้นถนนสุขุมวิท BTS แบบนี้ค่ะ และส่วนที่2นะคะเราต้องดูว่า ลูกค้าค่ะที่มาหาเราอ่ะจะเดินทางยังไง อย่างที่เนี่ยที่หนิงมาดูนะคะ อันดับแรกเลยมันจะติด BTS นี่นะคะ พอติด BTS เนี่ยลูกค้าก็สามารถนะคะ นั่ง BTS เดินทางมาถึงได้ แล้วก็ที่สำคัญคือมี True Digital Park ตรงนี้อยู่ ก็คือลูกค้าที่มีรถก็สามารถมาจอดรถที่นี่ได้ แต่ว่าก็จะต้องเดินนะคะ มาอย่างตึกเมื่อกี้ที่หนิงมาดู เพราะฉะนั้นข้อ 2 คือเราต้องดูว่าลูกค้านะคะ เดินทางสะดวกไหมค่ะ ข้อ 3 นะคะ เป็นเรื่องของค่าเช่าพื้นที่ค่ะ อันนี้นะสำคัญมากๆเลยนะคะ เพราะว่ามันคือต้นทุนนะคะ และเป็นต้นทุนที่อยู่กับเรานะคะ ยาวเลย เพราะบางทีนะเราเซ็นสัญญาเช่านะ 3 ปี แล้วเราไปขอเขาเปลี่ยนไปขอเขาลดไม่ได้นะคะ
และ Everlast Studio ทุกสาขา หนิงได้ใช้ 3 วิธีหลักนี้ ในการสำรวจพื้นที่เพื่อหาข้อมูลในการตัดสินใจเปิดสาขาใหม่ทุกครั้งค่ะ
ฝากกดติดตามหนิง Lash Boss ด้วยนะคะ ได้ไม่พลาดสาระความรู้ดีๆในการเป็นช่างต่อขนตา หรือมีร้านต่อขนตาเป็นของตัวเองค่ะ